สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับค่ำคืนนี้อยู่กับพวกเรา วงดนตรีบอยแบนด์เพชรบุรีและน้องๆนางรำสาวสวยทั้งสามคณะ สนใจติดต่องานของพวกเราได้ที่เบอร์โทร 091 029 3477 และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อครับผม ในช่องทาง Facebook พิมพ์เข้าไปว่ารถแห่บอยแบนด์เพชรบุรีนะฮะ จะมีแอดมินคอยตอบทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมง ช่วงนี้ขออนุญาตบูชาครูในจังหวะตะลุงครับผมในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า หน้าไม่ทันสมัย สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวไต่กงทุกท่านด้วยนะฮะ หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย แม้ยิ้มไม่หวานเธอจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเข้าใส่บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์จึงเฝ้าฝันไม่ทันให้เขามาขอ น้องนั่งที่นี้พี่ไปให้เขาเชื่อพออยากห่วงผู้ชายหล่อๆพี่มันมาต่ เจ้าจึงหนีหาย เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปีพอแฟนคนใหม่ของมันใหม่นะชื่นใจละสิน้องคงลืมพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนไม่ว่า มันล้าสมัยดุจที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านาไม่ทันสมัย ช่วงนี้ขออนุญาต บูชาครูสักสองผลงานเพลงครับผม เฮ้ยเฮ้ย เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปีพอแฟนคนใหม่ของมันใหม่นะชื่นใจละสิน้องคงลืมพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนไม่ว่า มันล้าสมัยดุจที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านาไม่ทันสมัย เฮ้ย เรื่องต่อไปมาในจังหวัดสามชาติครับผมคนดังลืมหลังควาย
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาคิดว่า
ไอ้ชิชิชา
ขอนั้นคงแน่ใน
เฮ้ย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 
เบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเคี้ยวยา
เยี่ยม
นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันกันเลยคอยตั้งตา ไปได้ที่มีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื้อชื่อหลวงได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่ยส่วนคนเสื้อชื่อหลวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองบนนี่หรือใจคนพอดังก็เริ่มลัง นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย ขอนั้นคงแน่ใน เพื่อนนั่งหลังควายเพื่อเที่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื้อชื่อหลวงได้เจอคนแล้วแดงแดง
เฮ้ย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 
ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนอนน้ำตาเออส่วนคนซื้อชื่อหลวงคนเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเดียวคน
ชิชา
ลวงให้เรามองบนนี่หรือเจ้าคนพอดังก็ลืมหลัง คา
จบกันไปแล้วกันครับผมกับ ช่วงบูชาครูและ เปิดวงกันนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องๆได้นั่งพักกันสักครู่แล้วกันครับผม เดี๋ยวช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะฮะจากพี่ๆเบียร์ช้างด้วย
วันนี้โปรโมชั่นดีๆจากเบียร์ช้างนะคะวันนี้ซื้อกระป๋องละ70 บาทนะคะ
โอ้โห
แต่ถ้ากระป๋องเดียวไม่พอ3กระป๋องคิดแค่200 บาทแค่นั้นเองนะคะเหมาเลย3กระป๋องนะคะ ทาวเวอร์
ทาวเวอร์นี่จะได้เยอะกว่ากระป๋องอีก
ทาวเวอร์ละ480 บาทเท่านั้นค่ะหรือว่าจะเป็นแบบเหยือกก็ได้นะคะแบบเหยือกนี่200 บาทเท่านั้นนะคะ
ถูกลงมาอีกหน่อยแล้วกันนะฮะ
มีอะไรอีกนะพี่นนท์
แล้วก็มีข้างๆนี่เลย
อ่านว่าอะไรนะ
ซานโต้
โอ้โห
กระป๋องละ40 บาทนะฮะ และ
มีอะไรนะ มีกลิ่นโคลาแล้วก็กลิ่นเลมอนนะคะ
ถ้าซื้อ5กระป๋อง200 บาทแถมฟรี1กระป๋องนะฮะ
โอ้โห
วันนี้ก็มีให้พี่ๆได้เลือกชิมกันวันนี้
ใช่นะคะซื้อมาแล้วก็มาจับจองโต๊ะกันนะคะนั่งดูน้องๆนางรำกันนะคะ
พี่ๆก็เก้าอี้นะฮะตัวละ20 บาทเองนะฮะวันนี้ก็มาต้อนรับทุกๆท่านแล้วนะฮะมาให้บริการทุกๆท่านครับผม
ค่ะ
ส่วนในค่ำคืนนี้นะฮะรอบเหมานะฮะก็จะเป็น100 บาทเท่านั้นเองนะฮะก็ มาเหมาเขียนเพลงที่อยากได้กัน
อยากจะเต้นนะคะ
ส่วนบัตรธรรมดาก็ รอบละ20 บาทนะฮะ
20 บาทนะ หรือว่าจะเต้นทั้งคืน
เต้นทั้งคืนอันนี้โปรโมชั่นนรุนบอกเลย
all member เลย
ใช่
จ่ายเลยทีเดียว
จ่ายเลยทีเดียว150 บาทนะฮะคืนได้ทุกรอบเลยวันนี้
<laughs> ใครไม่อยากลงก็เหมาเลยนะคะ 150 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ำคืนนี้นะฮะก็อยู่กับพวกเรานะฮะวงดนตรีบอยแบนด์เพชรบุรีนะฮะที่วงเรามีรถแห่ด้วย
ใช่
ก็พี่ๆท่านใดอยากบวชลูกบวชหลานกันนะฮะก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ
ติดต่อจองกันไว้ก่อนเลยนะคะช่วง่นี้
ใช แล้วก็วันนี้อยู่กับน้องๆนางรำสาวสวยทั้งสามคณะเลยวันนี้มีทั้งจันแก้วเมืองเพชร รุ่งนภาเมืองเพชรนะฮะและเพลินพิศวงทัศวรรณนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหฝึกพูดแย่เลยติดอ่าง เดี๋ยวช่วงนี้ครับผมขออนุญาตจัดรอบหวาน สักหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะเอาใจพี่ๆด้านล่างทุกท่านนะฮะเรียนเชิญด้านบนเวทีครับผมช่วงนี้ เฮ้ย ในจังหวัดตะลุงนะฮะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสาวนาสั่งแฟน เฮ้ยเฮ้ย เรียนเชิญเรียนเชิญครับผม เชิญเชิญเชิญ
หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างเออพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมังคัง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินแค่ดาวสดสดข้าวข้าวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งพี่กินผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดถ้าพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดถ้าพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับไปยามน้ำลายหากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
สวัสดีทีมงานเจ๊น้อยร้อยล้านด้วยนะฮะ เอาลำสวยๆกันหน่อยช่วงนี้ เฮ้ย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 เอา ขอเสียงทีมงานเจ๊น้อยร้อยล้านหน่อยแล้ว มาลำร้องเพลงลำลำมาไล่ลำเฮฮาถึงดาวมาสุขสนุกนักนายเย้ายวนวิญญา ลม จึงข่าวดาวมาสุขสมงามสมสุขและสนุกพิโรมอยู่ตามโลกโชครวมรักทุกคนและประจำฝากไมตรีลำวงวันนี้และส่งสีชื่นชมอติฟ้าติฟ้าติฟ้าแล้วมาสุขใจและไฟดื่มลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย เรียนเชิญเรียนเชิญครับผม ติป้าติป้าติป้า มาลำร้องเพลงลำลำมาไล่ลำเฮฮาถึงดาวประสุขสนุกนักนายเย้ายวนวิญญา ลม สิ่งข่าวดาวมาสุขสมงามสมสุขและสนุกพิโรมอยู่ตามโลกโชครวมรักทุกคนและประจับฝากไมตรีลำวงวันนี้และสุขสีชื่นชมอติฟ้าติฟ้าติฟ้าแล้วมาสุขใจและไปดื่มลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย โอ้ โอ้โห ติป้าติป้าติป้า ลำสุดท้ายช่วยกันหน่อยแล้ว มาลำร้องเพลงลำลำมาไล่ลำเฮฮาถึงดาวมาสุขสนุกนักนายเย้ายวนวิญญา ลม สิ่งข่าวดาวมาสุขสมงามสมสุขและสนุกพิโรมอยู่ตามโลกชมรวมรักทุกคนและประจับฝากไมตรีลำวงวันนี้และสุขสีชื่นชมอติฟ้าติฟ้าติฟ้าแล้วมาสุขใจและไปดื่มลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย ช่วงนี้จัดรอบหวานให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทิ้งป้าทิ้งป้าทิ้งป้า ช่วงนี้สามชามาแล้วจ้า ไอ้อย่าไม่อย่าเอ้ย กับผลงานเพลงที่ชื่อว่ากลับมาทำไม เฮ้ย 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 มาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันทำไมไม่ลา นี่ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาหลวงมันเจ็บในตัวกับพุ่มพวงรู้หรือเปล่าว่าทิ้งเกี่ยวผ้าไทยไว้เมื่อเดือนดาวจังสุขสกล่าวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปได้ไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจากนาสงสารสนิทกันไหลโอ้โอยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาทางหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี คืนนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีของใจส่วนตึงที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เอวไปเอวมาเราช่วงนี้ฮะ ชิชิชาเฮ้ย มาทำไมให้ไอ้บ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับขึ้นมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนทางหลังนั่งน้ำตาหลวงมันเจ็บในสวงละพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนดาวจังสุขตะกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารแต่นี่กาไหลโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี วีนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจส่วนตึงที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เยี่ยมมาก เยี่ยมไปเยี่ยมไปช่วงนี้
จบกันไปแล้วกันครับผมกับรอบหวานนะฮะหวานไหมหวานไหม
ค่ะ หวานมาก
ค่อยๆลงกันนะฮะ
อ่ะหนึ่งรอบเราก็จะจัดกันไป
สามผลงานเพลงนะฮะ
3 ผลงานเพลงนะคะ
สวัสดีพี่ๆทางบ้านกันด้วยนะฮะวันนี้มีมา ไลฟ์สดกันเต็มเลยวันนี้นะฮะสวัสดีทางบ้านด้วยเมื่อกี้ไปดูมา 50,000 กว่าคนแล้วตอนนี้
โอ้โห รถจอดตรงไหนกัน
ดูเขาดูในไลฟ์สดกันไง
อ๋อ
ในค่ำคืนนี้นะฮะก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
คุณอรุณกิ่งขจรนะฮะ
โอ้โห ชื่อเต็มนามสกุลเต็ม
ลืม วันนี้มานามสกุลเต็มเลย
ค่ะ
ที่ได้ ให้โอกาสพวกเรานะฮะมารับใช้ทุกท่านในค่ำคืนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเวทีระบบไฟแสงสีเสียงนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะฮะป๋าชะอ้อนครับผม และอีกหนึ่งท่านครับผมขอบคุณพี่เอกนะฮะที่ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมานะฮะได้ให้โอกาสพวกเราและน้องๆนางรำมารับใช้ทุกๆท่านในค่ำคืนนี้กันครับผม
คืนนี้เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้วครับพี่นนท์
คืนที่สองครับเมื่อวาน ตามจริงเมื่อวานเป็นคืนแรกแต่ว่ามีพายุเข้า
อ๋อ
ใช่วันนี้ก็เลยเป็นคืนแรกที่มีรำวง
อ๋อ ก็อยู่กับพวกเรานะคะคืนนี้บัตรเหมามีหรือยังคะบัตรเหมา รีบๆเหมากันนะคะ
ไปช็อปบัตรเหมากันได้เลยตอนนี้
ใช่
เมื่อกี้เห็นป่าชะอ้อนไหมที่ขึ้นมาพูดเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อคนนี้นี่คือ เคยไปเที่ยวงานพระนครคีรีไหม
เคยค่ะ
เห็นผู้ที่จุดตอน3 ทุ่มไหม
เห็น
ผ่านมือป่าอ้อนมาทั้งนั้นเลยป่าอ้อนเป็นคนผลิตมาเองเลย
สุดยอดมากนะคะขอบคุณขนมด้วยนะคะ
โอ้
หมดแล้วตอนนี้
พี่ๆสนใจนะฮะก็ด้านหลังมี เบียร์ช้างนะฮะ
แล้วก็ อะไรนะซานโต้
ซานโต้ เบียร์ช้างสีเขียวทำไมผมมองเป็นสีขาวตลอดเลยตั้งแต่มาแล้ว
อันนั้นไม่ใช่แล้วมั้ง ขาวโบ๊ะไหมโบ๊ะไหม
สงสัยจะเป็นช้างเผือก
ช่วงนี้ก็อย่าลืมบัตรกันนะคะบัตรธรรมดาของเรานี่20 บาทเท่านั้นนะคะบัตรเห่มาเท่าไหร่ครับพี่นนท์
ใช บัตรเหมา100 บาทครับผม
หรือว่าจะเต้นทั้งคืน all member กันเลยเหมากันไปเลย150 บาทเท่านั้นนะคะ
พี่ๆที่เดินทางมาถึงกันนะฮะก็อยากมาเต้นรำวงแต่พาลูกพาหลานมาด้วยก็เอาไปฝากให้เล่นกันนะฮะมีบ้านลมด้วย
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็มี รถมอเตอร์ไซค์
นักร้องหญิงตัวน้อยเราสนใจอยู่บ้านลม
โอ้
อยากเล่นบ้านลม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ น่าจะ หอมปากหอมคอกันแล้วนะฮะเดี๋ยวจัดกันต่อแล้วกันครับผม ช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ ที่มีบัตรธรรมดากันนะฮะเรียนเชิญด้านบนเวทีกันได้เลยนะฮะ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าวอนลมฟาดลัก เฮ้ย
อยากมันโชยมาพาใจดวงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยลั่นจวน
เฮ้ย เฮ้ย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 
ก่อนเราอยู่ด้วยกันเคยสู่แสงสันคิดเชยชวนข้าเคยคุณทบทวนน้อลงกับหวนหลักไป จากผู้ลำพังฉันยังคงจำรักรักรักให้ฟังรักให้จำนั้น แต่คุณกับลืมทำไม่จดไม่จำช้ำใจพัน คอยคงคือเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยัง
โอ้โห เอวมาเอวมาเอวมา สุดยอด
เธออยู่
ลุกขึ้นมาแล้วสนุกกันกับจังหวะบาสโนวากับพวกเราในช่วงนี้ครับผม
วอนลมจากพัดพาผู้รักของข้าเคยจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวง ลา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  อยู่แห่งไหนลืมใจคนเก่าก่อน
เอวมา
ลมยังพรางพวนพาใจปวดปัน หนาวหนาวหนาวข้าวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอบอุ่นของลมเคยสุขเคยสมฉันอาวรณ์ใจรู้รู้นอนกอดนอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ
โอ้โห
ใครเฝ้า ลง
เอวมา
วอนลมจากพัดพาผู้รักของข้าเคยจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวง ลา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 อยู่แห่งไหนนึกลืมผู้ใจคนเก่าก่อน ลมยังพาคลวนพาจะปวนปัน หนาวหนาวหนาวข้าวก่อนนั้นฉันเคียงนอนโอ้คุณบอกลมเคยสุขเคยสมฉันอาวรณ์ใจรู้รู้นอนก่อนมาเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลงคอย